คุณเอกกับคุณปุณทันละ คุณรัฐกับแม่
ทันค่ะทันทัน
ทันนะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
ทัน มัวแต่เขียนเลยตอบช้าไปนิดนึง
เนี่ย
นี่
ค่ะ
อันนี้อาจารย์ขอเขียนเป็นตรงนี้มีอารมณ์เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการเจริญสมถะคืออารมณ์สามสิบอย่าง อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือไม่ก็รูปนาม
อารมณ์สามสิบศีล
รูปนามขันธ์ห้า หรือจะเรียกว่า
อะมะ
สติปัฏฐาน ถ้าเขียนอย่างนี้เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ค่ะ
อ่า
สติปัฏฐาน
ทันนะคะ
รูปขันธ์
คุณรัฐ
ค่ะอาจารย์
ทันไหมคะ
ทันค่ะ
ที่เขียนแบบนี้เพราะเอามาตามนี้ กามสุทธมโนทวารวิถีเกิดขึ้นเกี่ยวกับการเจริญสมถะและวิปัสสนา ข้างบนเกี่ยวกับเรื่องของการเจริญสมถะ ข้างล่างเกี่ยวกับเรื่องของการเจริญวิปัสสนา เริ่มต้นต้องเป็นแบบนี้ก่อน อันนี้แหละเรียกว่าปริวารวิถี อืม เรียกว่าปริวารวิถี
ครับ
การที่ปริวารวิถีเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องอย่างนี้ เก้าล้อเก้าตรงนี้ต้องแยกออกมาว่า แยกออกมาในส่วนของอาทิ อาทิกัมมิกฌาน ฌานสมาบัติ ปาทกฌาน เห็นไหมคะ อภิญญา แต่การที่จะมาอย่างนี้ได้เนี่ย อย่าลืมนะว่าครั้งแรกอาจจะมีแปดดวงดวงใดดวงหนึ่ง หลังจากนั้นเมื่อฌานใกล้จะเกิด เดี๋ยวอาจารย์เขียนใหม่ดีกว่านะ นิดนึงนะ
อาจารย์ อาจารย์ครับ
ต้องเขียนตรงปริอุนุโคด้วยค่ะ
อาจารย์ครับ ตัว ตัวที่จะเกิดมกุแปดจะเกิดเนี่ย ตัว ตัวม
โมกิเหรอ
ไม่ใช่อ่ามวิ
ไม่รู้ตัวนี้
มวิปอะครับ จะสามารถเข้าได้เหรอครับ
กุ เข้าได้ค่ะ ช่วงแรกที่เรา
อารมณ์
บริกรรมใหม่ๆเนี่ยปัญญายังไม่เกิด
เป็นอารมณ์ปะ
อ๋อครับ ครับ
ช่วงปัญญายังไม่เกิดนะนี่มีท่านั่งด้วยนะ
เอาสิ เอาสิ
อาจารย์อารมณ์เป็นอะไรนะ
เออ
เอาอารมณ์
ค่ะ
อารมณ์
อย่างใดอย่างหนึ่งสามสิบไง
เออ อ่ะอธิบายเขาฟังสิ
อารมณ์ยังไงเจ๊ถามมา
อืม
ไม่ใช่
ไม่รู้เรื่องเดี๋ยวจัดการให้
อารมณ์
อาจารย์บอกโหดอ่ะ อะไรเจ๊ว่าไงครับ
นึกคำถามไม่ออกเลยเธอ
อารมณ์สามสิบคืออะไร
ไม่ใช่มันมีสมถะกับอะไรนะที่เป็นรูปนามมันแยกตะกี้อาจารย์บอกอะแต่พูดไม่
นั่นไงรูปและนาม รูปนามขันธ์ห้า
อันเนี้ยเข้าใจตัวหนังสือแต่ว่ามันเป็นอะไรนะอาจารย์อารมณ์เป็นอะไรนะอาจารย์ที่สมถะ
นะ
อารมณ์
เลย
อารมณ์สามสิบอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยเป็นของสมถะ
เป็นอะไรคะ เป็นสมถะใช่ไหม
อ่า สมถะสมาธินะ
นู่นนะข้างบนนะคะ
ค่ะ
หรือวิปัสสนา
แล้วก็ อารมณ์ที่
อย่าง
ก็ได้
เป็นรูปนามขันธ์ห้าหรือสติปัฏฐานสี่เนี่ย
ใดอย่างหนึ่ง
ใช่
เป็นอารมณ์ทำให้วิปัสสนาเกิด
เป็น ฌาน
ปัญญา
วิปัสสนา
วิปัสสนาปัญญา
รูปนามเป็น
อ่า
ถ้าพิจารณารูปนามขันธ์ก็เรียกว่าเกิดขึ้น
วิปัสสนาปัญญา
อืม
ดับลงต่างๆมากมายเป็นวิปัสสนา
อืม
ใช่ครับ
อ่ะ ทีนี้มาถึงตรงนี้ละ พอมาถึงตรงนี้เนี่ย เนี่ยรูปแบบแบบนี้เราจำได้นะ
ครับ
ปริอุนุโค อันนี้ก็คือภวังค์แรกภวังค์หลังก็คือยังเป็นติปุหนึ่งเสขาสามนะ
มโนทวารที่ต่อท้ายก็ใช้อันเดิมเหรอครับก็อารมณ์สามสิบเหมือนเดิมนะฮะก่อนจะก่อนจะ
หมายถึงอะไรนะ
อารมณ์อะมโน
เข้า ก่อน
อ๋อต้องอย่างใดอย่างหนึ่งเหมือนกัน
ทวารปัจจัย
ครับ
อันเนี้ย
ก่อนอ๋อ
คือเอาอย่างใดอย่างหนึ่งมาตั้งแต่แรก
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเอาปฐวี ตรงนี้ก็ต้องเป็นปฐวี
อ๋อครับครับครับ
ถ้าตรงนี้เป็นรูปนาม มันรูปนามอะไร ตรงนี้ก็ต้องเป็นรูปนามอะไรอันนั้น
อ๋อครับครับ
อันใดอันหนึ่ง
ครับก่อนจะเข้าปริอุโนะใช่ไหมครับ
อ่า ใช่
อุนุครับอุนุโค
เนี่ย แล้วก็ถ้าสังเกตนะ
ครับ
ปริอุนุโคเนี่ยมันเหลือเป็นมกุ
ครับ
มกุสามสี่ อันนี้สำหรับ
เท่า เท่านั้น
อ่า สำหรับอันนี้เรายกแค่ติปุกเสกขะสาม
ครับครับครับ
ที่เริ่มต้นทำเรื่องพวกนี้นะ
ครับครับ
พระอรหันต์ต้องแยกอีกว่าตรงนี้เนี่ยเป็นมกิได้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่
ค่ะ
อ่า เราต้องแยก ทีนี้เมื่อมาถึงตรงนี้แล้ว ก็แตกเป็นสองเรื่อง ก็คือฌานจิตเกิด ฌานจิตเกิดครั้งแรกเรียกว่าอาทิกัมมิกฌาน
ใช่ครับ
อาทิกัมมิกฌานวิถี เนี่ย อันนี้เกิดขึ้นมาเลย อันนี้อย่างหนึ่ง แล้วพอมาถึงตรงนี้ปั๊บ วิปัสสนาญาณเกิดขึ้นมา จำได้ไหมคำว่าโคเนี่ย มันเป็นอันที่สิบสามใช่ไหม
โคตระโคตระ
เป็นเป็นปัญญาระดับที่สิบสามใช่ไหม
ค่ะโคตระ
ใช่
ปัญญาระดับที่สิบสี่ก็คือมรรค มรรควิถี
ค่ะ
จำได้ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เมื่อมรรคดับลงแล้วผลเกิดขึ้นมาอีกสองขณะ มรรคเกิดผลเกิดตาม แต่เป็นผลสมาบัติวิถีต้องแยกพูดอีกทีหนึ่ง หลังจากที่ได้ผลแล้วแยกออกมาอีกทีหนึ่ง อ่ะ เราดูนะ อันนี้ชุดหนึ่ง ทีนี้อารมณ์ อารมณ์ของอาทิกัมมิกฌานเนี่ย อ่ะ ถ้าได้ฌานห้าฌานเนี่ย สมมติว่าอันนี้ยกเป็นหนึ่งถึงห้า
ครับครับ
นะคะ
ครับ
หนึ่งถึงห้าฌานเลยเนี่ย
ครับ
อันนี้อารมณ์เขาต้องเป็นปฏิภาคนิมิตใช่ไหม ปฏิภาคนิมิตคือความใสใช่ไหมคะ
แต่ยัง
ปฏิภาคนิมิตอารมณ์
แต่ยัง
อารมณ์ชนิดนี้เป็นสิ่งที่รูปาวจระห้าฌานนั่นน่ะ
ครับ
ปฐมทุติตติจตุปัญจะน่ะ
ครับครับ
พวกนี้เป็นจิตใช่ไหมคะ
ค่ะอาจารย์
ใช่ครับใช่
จิตเหล่านั้นจะต้องมีอารมณ์
ใช่ครับ
เข้าใจเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะ อันนี้ชุดหนึ่งชุดของเขาอย่างนี้นะ และอีกชุดหนึ่งก็คือชุดที่จะต้องได้มรรคผล ชุดนี้จะต้องมีนิพพานเป็นอารมณ์
ใช่ครับ
อ่า ต้องแยกกัน ชุดนี้มีนิพพานเป็นเดี๋ยวจะจะเปลี่ยนสีนะ เมื่อกี้เปลี่ยนสีไม่ทัน อันนี้มีนิพพานเป็นอารมณ์ ปฏิภาคนิมิตคือความใสเป็นอารมณ์ อันนี้สำหรับฌานที่หนึ่งฌานที่ห้า สามารถต่อยอดให้ไปเป็นอรูปฌานได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ อรูปฌานสี่
ครับ
รูปแบบเป็นอย่างนี้
ครับ
แต่ส่วนการที่จะเมื่อได้ฌานแล้วเข้าฌานออกฌานมีอภิญญาไอ้นั่นก็แยกรายละเอียดออกไป
ครับ อีกย่อยหนึ่ง
เนาะ อันนี้เราพูดถึงปริวารวิถีเข้าใจใช่ไหม
ครับ ครับครับ
ปริวารวิถีคือวิถีที่จะต้องเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้สมถะและวิปัสสนาเกิด
ครับ
ตรงนี้เป็นปริวารวิถีเป็นตั้งแต่แรกละ
ครับ
มาถึงตรงนี้ก็เรียกว่าปริวารวิถีเหมือนกันปริวารวิถีก็คือในส่วนของต้องเป็นกามสุทธมโนทวารวิถี
มสามสี่
ซึ่งเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ฌานสมาบัติแปดหรือสมาบัติเก้าเกิด
ครับ
หรือไม่ก็ทำให้มรรคผลนิพพานเกิดฌานอภิญญาทางนี้
ผล
อันนี้เป็นปริวารวิถีตั้งแต่แรกนะอย่าลืมนะ รูปแบบแบบนี้เข้าใจใช่ไหมคะ
เข้าใจครับ
เออ ดีละ
เบรกนะอาจารย์
อืม ค่ะ
ได้ครับ
ค่ะ
ขอก่อนเบรกขอถามได้ไหมฮะ
สาธุได้ค่ะได้
ถามนะฮะ อ่ากรณีตัวเป็น อาเสขะนะฮะ
ค่ะ
อาเสขะ
อาเสขะ
อ่าอาเสขะครับตัวที่เป็น
อาเสขะก็คือพระอรหันต์
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะยังไงนะคะ
ทีนี้มันอ่าท่านก็คือจะมีจิตก็คือจะเป็นตัวมอกิใช่ไหมครับแต่มันผสมทั้งวิปกับสัง
มอกิ อ่ะครั้งแรก
ทำไมต้องมีอ๋อทำไมต้องมี
ครั้งแรก
ครั้งแรกครั้งแรกต้องมีก่อน
วิป อ่าอาเสขะก็ต้องวิปก่อน
ค่ะยังคือท่านมีวิบได้ท่านมีวิบได้
ถึงเข้าไปสังต่อ อ๋อ ครับ
อ่า แต่ปัญญาต้องเป็นปัญญาระดับที่จะต้องแบบว่าถ้าเป็นปัญญามันเป็นปัญญาหลายหลายแบบเนาะแต่ถ้าเอามาใช้เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือเป็นปัญญาที่จะต้องทำเกี่ยวกับเรื่องของฌาน
ฮะฮะ อ๋อ
หรือว่าทำเกี่ยวกับเรื่องของการเข้านิโรธ
อ๋อครับ
เนี่ยเนี่ยเหมือนข้างบนเนี่ย
อ๋อครับเข้าใจครับเข้าใจครับเข้าใจ
เข้าใจเนาะ เออ
แต่ถ้าแต่ถ้าทำได้ถึงตรงนี้มันจะต้องเป็นมกี่สามสี่แล้ว
ไม่ไม่ไม่อรหันต์อรหันต์จะเป็นจะเป็น
อรหันต์
คือถ้า
มอกิ
มกี่ค่ะ
ถ้าเป็นพระอรหันต์ปริอุนุโคตรงนี้ต้องเป็นมอกิ
จะเป็นมอกีสัง
ถ้าเป็นถ้าอรหันต์เป็นมกี่ค่ะ
อ่า แต่อันเนี้ยถ้าเป็นกุศล
ครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นกุศลนี่เราเอาติปุหนึ่งเสขะสาม
ครับ
มีแค่สี่บุคคลนี้เท่านั้น
ค่ะ
ครับ
สาธุนะ
อืม
สาธุครับ
เดี๋ยวในส่วนของปริวารวิถี ช่วงนี้ไว้อย่างนี้ก่อนเดี๋ยวจะมาเกี่ยวกับเรื่องของปัจเจเวกขณวิถีกันอีกสักหน่อยเนาะ
ครับครับได้ครับ
อ่าหลังจากพักแล้ว
ครับ
ช่วงเช้าเท่านี้ก่อนค่ะ
ส
สาธุครับ
ค่ะสาธุ
า
อย่าอย่าเพิ่งลบนะเดี๋ยวมันจด ไม่ถ่ายครับขอจดจะได้เข้าสมอง
ใช่ใช่ใช่